สวัสดีครับ ชาวราศีธนู คลิปนี้หมอซันมาย้ำดวงชะตาของชาวราศีธนูนะครับ ชาวราศีธนูก็รู้อยู่แล้ว ดวงมหาเฮงมหารวยนะครับ ดูยังไงก็รวย ดูยังไงก็เฮง แต่ว่าเราก็ทำกันไปเรื่อยๆ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับผม เพราะว่าแต่ละคลิปคล้ายกับการดูดวงส่วนตัวนะ มันเป็นการย้ำดวงชะตาเข้าไปอีกนะครับ หมอซันเชื่ออย่างนั้น เพราะฉะนั้นก่อนอื่นก็แนะนำเหมือนกันเหมือนเดิมด้ายแดง นะครับผม ด้ายแดงเรียกคู่นะครับ เป็นความเชื่อของชาวจีนฮ่องกงญี่ปุ่นไต้หวัน เชื่อกันว่าถ้ามาใส่ด้านซ้ายและจะดวงมีโชคมหาเฮงเกิดขึ้นนะครับผม นี่ครับรูหยกนี้สามารถพูดเข้าไปในรูหยกนะครับ ขอให้ข้าพเจ้ามีโชคนะครับ เขาเชื่อกันว่ารูนี้สามารถสื่อสารกับสวรรค์ได้นะครับผม หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทพูดขึ้นไปเนี่ย แต่ถามว่าคุยกับท่านเทพองค์ไหน เราไม่รู้หรอกครับนะครับ เหมือนกับท่านโทรศัพท์ขึ้นไปแล้วก็มีคนรับ ฮัลโหล นั่นใคร นะครับผม ถ้าใครคิดว่ามันแปลกๆก็นะครับ ก็และใช้วิจารณญาณนะครับผม เพราะว่านะครับ อันนี้เป็นความเชื่อนะครับผม นี่ครับ ด้ายแดงทำพิธีแล้ว หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ค่าส่ง ยี่สิบ นะครับ ปีเสียนะครับ ท่านก็รู้อยู่แล้ว รู้จักปีเสียกันอยู่แล้วนะนะครับ สองร้อยห้าสิบ ค่าส่ง ยี่สิบ นี่ครับ ตัวใหญ่ก็จะมีพลังหน่อยนะครับ ตัวใหญ่ก็จะมีพลังหน่อย ห้าร้อย นี่ครับ สวยมากนะ เนื้อเนียนมากนะ ห้าร้อย นะครับ ค่าส่ง ยี่สิบ ท่านใดสนใจทักมานะครับผม หรือว่าจะเอาแบบตั้งโต๊ะคอมนะครับ วันคลิปนี้หมอซันมีแบบตัวเป้งๆเลยนะ นะครับ ตั้งโต๊ะคอมสวยมากนะครับ ตัวนี้ สามพัน บาทนะครับ ทำพิธีนะครับ มีพลังแน่นๆนะครับ วางไว้หน้าโต๊ะคอม กำลังเล่นหุ้นอยู่ ปกติเล่นหุ้นไม่เคยได้เลย ไม่เคยขึ้นเลยนะครับผม อาจจะมีโชคลาภเงินทอง ท่านก็รู้จักปีเสียกันอยู่แล้วนะครับ นะครับ สามพัน บาท ท่านใดสนใจทักมานะครับ sunny สี่สองแปดเก้า นะครับ ดวงชะตาจะเปิดรุ่งโรจน์ประสมเร็จ ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ชาวราศีธนูเตรียมตัวรับทรัพย์ เรามาย้ำทางด้านเรื่องโชคลาภกันนะครับ ชาวราศีธนูมีโชคลาภเงินทองวาสนา นะครับ เปิดไพ่ย้ำดวงชะตากันเข้าไปอีก ดวงชะตาเตรียมตัวนะครับ ค่อยๆประดิษฐ์ประดอยทางด้านเรื่อง โชคลาภไปนะ โชคลาภของคุณจะต้องตั้งสติให้มั่น เหมือนกับแบบได้มา ห้าเจ็ด นะครับผม อย่าลืมตัดบนตัดล่างนะครับ ต้องมีการตั้งสติไงนะครับผม ไม่งั้นอาจจะเฉียดนะครับ อาจจะเฉียดเลขรางวัลที่หนึ่งนะครับ รู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวก็ได้นะครับผม ดวงชะตาไม่จำเป็นจะต้องถูกตลอดนะครับผม แต่ว่าเรามาย้ำกันเข้าไปอีกนะครับ ดวงชะตาท่านเป็นคนมีบุญวาสนา แปลว่าเร็วๆนี้เตรียมตัวถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง นะครับ แช่มชื่นประสมเร็จ รับทรัพย์รวยโชค ก็เป็นคนมีบุญ จะให้หมอซันพูดยังไง บางคนอาจจะบอกว่า โอ้โห รางวัลที่หนึ่งเลยหมอซัน มันจะเป็นไปได้หรอ เป็นไปได้ครับ นะครับ ไม่มีใครรู้หรอก ท่านใดที่จะถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง ท่านรู้หรอครับ ว่างวดนี้ท่านจะถูก ไม่มีใครรู้นะ นะครับ ถึงแม้ชีวิตนี้ไม่เคยเกิดมาไม่เคยถูกเลยในชีวิต เกิดงวดนี้มันถูกขึ้นมาทำไง หมอซันก็เป็นคนหนึ่งที่หวังอยู่เช่นเดียวกันนะครับ ก็ซื้อทุกงวดนะครับ ใบหนึ่งไม่ถูกไม่เป็นไรนะครับ แต่ได้ลุ้น นะครับก็ซื้อมาทุกงวดนะครับใบละแปดสิบบาทดวงชะตามหาเฮงมหาโชคนะครับจะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูชาวราศีธนูเรื่องการงานเป็นไงนะครับเรื่องการงานของคุณมีเกณฑ์ที่จะต้องตัดสินใจนะครับตัดสินใจดาบสองไขว้แปลว่าได้คิดแน่หรือว่าได้เปลี่ยนที่ทำงานใหม่ก็เป็นไปได้ที่ทำงานเก่าอาจจะได้เงินเดือนเท่านี้ ทางทำงานใหม่ได้เงินเดือนเดือนมากกว่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเรายังไงจับแคมสองจับเรือสองแคมได้ไหมนะครับ เกือบได้นะเกือบได้ <laughs> ก็จับอยู่ไง นะครับผมก็แล้วกับดวงชะตาของท่านแล้วกันนะครับเพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะต้องตัดสินใจแล้วกันนะครับผมดวงชะตาแล้วตัดสินใจแล้วจะดีไหมอ้าวย้ำกันเข้าไปนะครับตัดสินใจแล้วดวงชะตาท่านจะเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จเตรียมตัวรับทรัพย์แล้วจะมีคนคอยประจบประแจงเพราะว่าดวงชะตามันเปิด ดวงมหาเฮงมหารวยเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูทำไมจะไม่เฮงอะครับ ชาวราศีธนูต่อจากนี้ไปรับทรัพย์รวยโชคท่านที่ยังโสดจะได้สมหวังหรือไม่เปิดย้ำดวงชะตากันเข้าไป นะครับคุณยังมีความมั่นคงทางด้านจิตใจเพราะฉะนั้นทำตัวให้มันรีแลกซ์ปล่อยสบายๆจะเป็นยังไงจะมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะครับจะเอายังไงก็เอานะครับคุยไปเรื่อยนะครับหยอดไปเรื่อยเดี๋ยวได้มีแฟนเองนะครับดวงชะตามหาเฮงเกิดขึ้นกับท่านนะครับทางด้านเรื่องการงาน บางคนนะพิมพ์มานะทางด้านเรื่องการงานหมอซันผมมีโปรเจกต์ใหญ่ นะครับกำลังจะเข้ามานะครับแต่ว่าสถานการณ์โควิดนะเนี่ยตอนเนี้ยนะครับโปรเจกต์ใหญ่มีเหรอครับมีจริงๆผมมีโปรเจกต์ใหญ่นะครับผมโอ้โหกำลังจะเปิดธุรกิจยิ่งใหญ่นะครับดีหรือไม่เอาเปิดย้ำดวงชะตาของท่านนะครับท่านมีเกณฑ์จะมีการเปลี่ยนแปลงพลิกผันไปทางด้านที่ดีนะครับขึ้นอยู่กับจิตใจของท่านนั่นเองมีความใจถึงแค่ไหนหรือเปล่านะครับแต่ว่าตัวท่านเป็นคนที่มีจิตใจใหญ่เป็นดวงที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครอง นะครับท่านเตรียมตัวรับทรัพย์รวยโชคเป็นมหาเศรษฐีนะครับร่ำรวยต่อแต่นี้ไป ดวงชะตาจะพลิกผันไปทางด้านที่ดี ร่ำรวยเฮงรวยต่อแต่นี้ไปนะครับถือดาบอยู่เห็นไหม ถือดาบขึ้นถือดาบขึ้นแปลว่าอะไรครับกำลังตัดสินใจอะไรอย่างเด็ดขาดถ้าไม่ใช่คุณจะพร้อมดึงเงินกลับมาถ้าใช่ฉันจะทุ่มหมดตัวนะครับอย่าพูดใช้คำว่าทุ่มหมดตัวต้องมีเงินสำรองไว้ท่านทุ่มไปสิบล้านสำรองไว้สักแสนหนึ่งก็ยังดีถ้าว่ามันหาเงินไม่พอไงนะครับบางคนอาจจะลงทุนกับที่นะครับอาจจะไปซื้อที่มาต่างจังหวัดที่แปลงนี้ราคาหกล้านนะครับตั้งใจไว้ขายสิบสองล้านฉันจะขายได้มีคนมาต่อคุณแปดล้านขายไหม แปดล้านขายไหมไม่ขายนะครับดวงชะตาจิตใจท่านเด็ดเดี่ยวห้าวหาญจะไปขายทำไม นะครับหกล้านกำไรแค่สองล้านไม่เอาอย่างท่านต้องกำไรสักยี่สิบสี่ล้านนะครับหกล้านขายไปเลยนะครับสามสิบหกล้าน ไอ้คนคนมาซื้อก็บอกว่าคุณเก็บไว้ให้หมาขี้ดีกว่า <laughs> นะครับเก็บเอาไว้แหละรอเล่นหมอซันบอกขายไปเลย <laughs> รีบขายนะครับถ้ามีโอกาสนะครับทำกำไรท่านก็เอาเงินไปซื้อที่ใหม่สิเดี๋ยวท่านก็เป็นคนหาจัดแจงเก่งอยู่แล้วดวงชะตาเป็นอยู่ในเกณฑ์ลักษณะนี้เพราะฉะนั้นขายตรงนี้หกล้านขายแปดล้านเออขาย นะครับไปซื้อที่ใหม่ ทำเลดีๆมีเยอะนะครับแต่ต้องตาถึงอ่ะตรงนี้สวยนะ ขายซื้อขึ้นมานะครับเดี๋ยวก็มีคนมาขอซื้อแปดล้าน ขายไหม เที่ยวนี้สักสิบล้านแล้วกันเอากำไรสักสี่ล้านนะครับลงทุนหกล้านกำไรสี่ล้านนะครับจะได้มีเงินสิบเงินต้นแล้วก็ยังมีทบก็มาอีกนะครับผมอีกหกล้านเนาะเนาะกำไรเนาะเนาะนี่ครับดวงชะตาของท่านจะเปิดเฮงรวยขึ้นอยู่กับตัวท่านนี่แหละนะครับดวงชะตามันฟ้ากำหนดนะครับแต่ตัวท่านนี่แหละคือบุคคลที่จะกำหนดทุกอย่างนะครับดวงชะตาฟ้ากำหนดคืออะไรครับคือบุญกุศลเก่าเนี่ย จะมาหนุนนำหนุนนำทำให้สิ่งที่ท่านเป็นไปตั้งแต่เด็ก บางคนเกิดมาก็สุขสบายตั้งแต่เด็กแล้วพ่อแม่มีเงินมีทองให้ไปเรียนถึงต่างประเทศแล้วกลับมาทำให้คุณมีความสุขนะครับเป็นธุรกิจการงานที่แช่มชื่น นะครับเสร็จปุ๊บแต่แน่นอนไม่มีใครมาปุ๊บกลับมาปุ๊บแล้วจะประสบความสำเร็จได้ทันทีนะครับมีใครบ้างไหมครับที่แบบเกิดมาปุ๊บทำธุรกิจประสบความสำเร็จน้อยคนนะจะต้องเจ็บปวดรวดร้าวมาทุกคนหมอซันเชื่อเลยนะว่าทุกคนจะต้องเจ็บปวดรวดร้าวเพราะการทำธุรกิจโคตรยาก <laughs> โคตรยากโคตรยากคืออะไรครับต้องอดทนนะครับธุรกิจมันเป็นอย่างนี้นะครับวันนี้ขายไม่ได้โอ้ย ลงทุนไปสิบล้านขายไม่ได้เลยเตรียมตัวพับเสื่อแล้วอีกสามเดือนจะจะเอาเงินที่ไหนจ่ายลูกจ้างนะครับสิบล้านหมดแล้วนะครับเอาที่ไหนครับผมเพราะฉะนั้นมันไม่แน่นอนขึ้นอยู่ตัวท่านท่านต้องหาดิ้นจนได้อะนะครับเหมือนเหมือนแมวเก้าชีวิตเหมือนกำลังจะล้มแล้วดวงชะตาของท่านนะเหมือนแมวเก้าชีวิตกำลังจะล้มแล้วกำลังจะหมดตัวแล้วฉันจะทำยังไง ฉันก็ลุกขึ้นขึ้นมาสู้ทันทีนะครับพลิกผันไปทางด้านดีๆทันทีท่านจะร่ำรวยประสบความสำเร็จเป็นเหมือนแมวดังแมวเก้าชีวิตดวงชะตาจะเปิดรุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จชาวราศีธนูเตรียมตัวรับทรัพย์ นะครับผมบอกได้เลยเพราะว่าใจท่านถึงนะครับมาดูจริงหรือเปล่า มาต้องเปิดไพ่ดูนะหมอซันจะไม่พูดขึ้นมาเองนะว่าเตรียมตัวรับทรัพย์จริงหรือเปล่านะครับอ้าวไพ่ใบนี้บ่งบอกได้เลยว่าเจ็บปวดรวดร้าวก่อนนะครับไพ่แฮงแมนเตรียมตัวรับทรัพย์ปุ๊บก่อนที่ท่านจะเจ็บท่านจะเตรียมตัวรับทรัพย์เนี่ยท่านจะต้องมีเรื่องตึงเครียดเกิดขึ้นกับตัวท่าน นะครับท่านจะเจอเกิดเรื่องเหตุการณ์ขึ้นว่ามหาเฮงมหารวยนะครับหมอซันบอกเลยว่าดวงชะตาท่านจะต้องเหมือนทุกขลาภนะครับมีอะไรมากดทับก่อนเหมือนแบบเครียดเฮ้ย มันสุดๆแล้วนะเนี่ย นะครับฉันจะไม่ไหวอยู่แล้วแล้วมันจะพลิกขึ้นมา มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะ นะครับไม่มีใครนะที่อยู่ดีๆพลิกขึ้นมาพลิกเอ้ยสบายทำนี่ก็สบายนี่ก็รวยนี่ก็รวย ไม่มีนะครับนอกจากท่านมีของดี นะครับหลวงปู่ให้มาแล้วพบแล้วโหสุขสบายนะครับผมร่ำรวยนะครับมีอยู่คนเดียวในเหรียญเหรียญนี้มีอยู่คนเดียวในประเทศไทยนะครับผมสุขสบายจริงๆนะครับหายากมาก ต้องมีประสบการณ์นะครับผมดวงชะตาแต่ละคนพลิกผันนะครับแล้วจะต้องวัตถุมงคลที่เหมาะสมกับตัวท่าน นะครับบางคนบางคนใส่นะมันไม่เข้ากับตัวเองใส่แล้วรู้สึกเฉยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับดวงมหาเฮงมหารวยไม่เกิดขึ้นเลยนะครับเปลี่ยน นะครับเปลี่ยนใหม่ลองใส่ชุดใหม่เข้าไปนะครับผมอาจจะเกิดเรื่องดีๆเกิดขึ้นก็ได้นะครับไม่จำเป็นจะต้องเป็นเก่านะ นะครับผมแต่มีของดีเยอะนะครับประเทศไทยนะครับผมมีแล้วจะได้เสริมดวงชะตาท่านจะได้มีจิตใจที่แช่มชื่นนะครับมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นหมอซันใช้คำว่าพุทธานุสติแล้วกันนะครับมันทำให้มีพระอยู่ในใจจะได้แช่มชื่นไม่ ไม่ดวงตกไม่จิตตกนะครับผมเพราะฉะนั้นดวงชะตาจะเป็นไงย้ำกันต่อดวงชะตาท่านจะมุ่งไปข้างหน้าโดยที่ไม่ใส่ใจอะไรทั้งนั้น นะครับใครจะพูดอะไรใครจะเป่าหูอะไรอย่าไปสนใจนะครับแต่ว่าเราต้องรับฟังนะไม่ใช่น้ำเต็มแก้วนะนะครับรับฟังแต่ว่าอย่าไปสนใจรับฟังอืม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 แล้วมาปรับปรุงตัวครับผมจะมาพิจารณาตัวเองว่าควรที่จะต้องทำอย่างไรควรที่จะต้องแปรผันอย่างไรนะครับผมบางคนพิมพ์คอมเมนต์มาหนูไม่อยากอยู่ในโลกนี้แล้ว เจ็บไหมครับ ไอ้คนอ่านเนี่ยโคตรเจ็บ <laughs> หนูไม่อยากอยู่ในโลกนี้แล้ว หนูกำลังจะพาครอบครัวหนูไปด้วย หมอซันพิมพ์พิมพ์ด่าเลยเดี๋ยวนั้นเลย หยุด อย่าทำให้กำลังใจเข้าไปนะครับคุณอดทนเอาไว้นะครับอดทนเอาไว้อย่าทำนะครับเพราะว่าดวงชะตาคนเรามันเป็นอย่างนี้นะครับมันเวลาลงเนี่ยมันจะจิตตกมันจะทำให้คุณ วาวุ่นใจนะครับผมเพราะฉะนั้นอดทนอีกนิดเดียวเดี๋ยวมันพลิกปุ๊บพอพอน้ำน้ำฟื้นนะครับพอน้ำมาคุณก็ดีใจพอน้ำหมดคุณก็เสียใจอะไรของคุณนะครับผมเพราะฉะนั้นคุณปล่อยวางไม่ต้องไปเสียใจอะไรมากมายปล่อยวางนะครับความสุขความประสบความสำเร็จมันอยู่แค่เอื้อมจริงๆนะครับมันอยู่แค่เอื้อมมันไม่เห็นมีอะไรมากมายกับชีวิตนี่แหละมันก็พลิกไปพลิกมานี่แหละชีวิตคนเราก็เป็นในลักษณะนี้เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเพราะฉะนั้นเดี๋ยวร้ายท่านก็หัวเราะไปเออ หัวเราะไปฝืนหัวเราะเออ เออชีวิตมันเป็นอย่างนี้นะเนี่ยชีวิตมันบัดซบขนาดนี้ <laughs> ตอนนั้นเราเคยมีตั้งร้อยล้านนะตอนนี้ร้อยล้านไม่เหลือแล้วเป็นหนี้อีกสิบล้าน <laughs> นะครับหัวเราะมันไปแต่ว่าพอบทน้ำมาท่านก็จะกลับมาหัวเราะนี่ครับมันพลิกไปพลิกมาอย่างเงี้ยอย่าไปสนใจดวงชะตามันก็เป็นแบบนี้แหละนะครับอย่าพาคนอื่นไปด้วยถ้าท่านจะไปท่านไปคนเดียว นะครับไปคนเดียวนะครับจะลูกหลานเราจะปะพอท่านไปแล้วใครจะเลี้ยงเขา นะครับใครจะเลี้ยงเขา นะครับท่านเห็นกับตัวเปล่าท่านใครเลี้ยงเขาเพราะฉะนั้นเรายอมอยู่อยู่ทุกข์กว่าไปไปแปลว่าป๊อตไง นะครับถึงไปนะท่านอยู่ดีกว่านะครับท่านอยู่เอาอยู่เอาตายเป็นตายเว้ย ตายเป็นตายเอา จะเลี้ยงลูกนี่แหละ ไม่มีปัญญากูจะออกไปหานี่แหละ ออกไปขายนมครกก็ได้ ใครจะดูถูกเขาดิ นะครับโอ้ไอ้นี่ เรียนจบถึงด็อกเตอร์มาขายนมครก เคยได้ยินไหมครับนมครกปริญญาเคยดูในหนังในสมัยอดีตนมครกปริญญาไม่มีอาชีพไหนที่ ไปขอเขากินนะน่าเกลียดนะครับเรามีศักดิ์ศรีนะครับแต่ขอกินได้ไหมขอกินได้ไม่ไม่เป็นไรหรอกนะครับอย่าศักดิ์ศรีสูงไปมันก็ไม่ดีนะครับผมแต่ว่านะครับผมเราเปรียบถึงอาชีพนะครับอาชีพไหนก็ดีทั้งนั้นนะครับถ้าท่านทำมาแล้วให้ลูกสุขสบายนะครับผมถ้าท่านถ้าท่านติดหนี้ พักมันเอาไว้ก่อน นะครับพักไว้ก่อนหาวิธีแก้ไว้ก่อนนะครับหาวิธีจนได้นะนะครับสวดสวดคาถาเงินล้านไปเลยนะครับหมอซันบอกให้นะ จัดไปเลยคาถาเงินล้านสัมปจิตธามีนาสังสีโมพมมาจะมหาเทวาสัพเพยคาปลายันติพมมาจะมหาเทวาพิลาภาภวันตุเม มหามุญโยมหาลาโภภวันตุเมมิเตปาหุหาติพุทธมาอุนะโมพุทธายะวิลาทายโยวิลโคนายังวิลาหิงสาวิลาทาสีวิลาทาสาวิลาทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสาสวาหมสามจิตชาสามติชามิเพ่งเพ่งบาบาหาหาลือลือนะครับจัดไป จัดไปยังไงครับทุกขณะจิตจิตมันจะได้ดึงกลับมาบางคนเขาเรียกว่าฝันเอ้ยฝันมาฝันฝันกลับมานะลูก นะครับฝันมันออกจากปัดออกจากตัวไปมัน จิตล่องลอย ล่องลอย ไม่เอานะครับผมอย่าทำหมอซันถึงบอกว่าตื่นเช้ามาให้บอกว่า ผมเป็นคนโชคดีที่สุด ผมเป็นคนดวงดีที่สุด ผมเป็นคนเฮงที่สุดนะครับคิดอย่างนี้บอกกับตัวเองนะครับท่านมองกระจกแล้วบอกกับตัวเองเข้าไป นะครับผมในตำรานะครับก็บอกไว้เลยมีน้ำให้หาน้ำขันน้ำมนต์อันหนึ่งแล้วใส่น้ำมนต์ลงไป นะครับท่องเลยพุทธังล้างหน้าธัมมังล้างหน้าสังฆังล้างหน้า พุทธังประสบความสำเร็จธัมมังประสบความสำเร็จสังฆังประสบความสำเร็จพุทธังร่ำรวยธัมมังร่ำรวยสังฆังร่ำรวยพุทธังขอให้วันนี้ประสบความสำเร็จร่ำรวยด้วยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีด้วยเถิดแล้วล้างหน้าตื่นเช้ามาสว่าง นะครับ นี่คือเรื่องจริงนะครับผมการล้างหน้าด้วยน้ำมนต์เสกด้วยตัวเองนี่แหละ นะครับท่านจะบอกว่าโอ้หมอซันผมไม่ใช่มีวิชาอะไรนะครับไม่เคยไปเรียนอะไรกับเขาก็นี่แหละครับเสกด้วยตัวเองนะครับทำยังไงคิดถึงองค์พระองค์ใสนะครับคิดถึงพระที่ท่านเคารพบูชานี่แหละไม่ใช่ท่านเสกหรอกนะครับคิดถึงแล้วก็เนี่ยท่านก็เมตตาท่านเพียงแค่ท่านคิดถึงนะนะครับท่านองค์พระท่านมีบารมีสูงมากนะหมอซันบอกไว้เลยนะ มีบารมีสูงมากๆเพียงแค่ท่านคิดถึงหรือว่าเป็นแค่รูปภาพเล็กๆเนี่ย บางคนไม่เข้าใจไงรูปภาพยังไม่ได้ปลูกเสกเลยนะ รูปภาพนี้ เป็นรูปภาพของหลวงปู่นะครับ หลวงปู่ดูนะครับผมแค่รูปภาพนะวางไว้นะกราบทุกวันนะร่ำรวยนะบอกไว้ก่อนนะครับ ท่านกราบกราบพระอริยสงฆ์นะนะครับผมท่านกราบเข้าไปนะนะครับ จะร่ำรวยเป็นเฮงมหาเศรษฐีนะครับผมโอเคครับขอให้ท่านพบกับความสุขความเจริญท่านใดสนใจด้ายแดงหมอซันนะครับ ทักมาซันนี่สี่สองแปดเก้านะครับ สวัสดีครับ